สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยววัดถ้ำผาแด่นกันนะคะ ไปไหน
ถ้ำผาแด่น
โอเคขึ้นรถกันครับ
พญานาคกัน
เหรอ มีแต่มังกร
นี่เหรอ
ขึ้นเร็วขึ้นเลยขึ้นเลย อันนี้นะคะ เราขึ้นรถโดยสารนะคะ เพราะว่าเราต้องจอดรถทิ้งเอาไว้ แล้วเราก็มาขึ้นรถนี้เพื่อขึ้นเขากันค่ะ
นั่งตรงนี้แล้วนะ
คุณจะไปดูอะไรครับ
ไปดูพญานาค
เหรอครับ โอเคไหม สบายไหม
สบาย
ปิดแมสด้วยครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเขานะคะ <laughs> เจอคุณป้า
เนี่ยเราโอเคเลยนะอย่างเงี้ยค่ะ
เราถึงแล้วนะคะกำลังเดินขึ้นเขานะคะ นู่นวิ่งนำแม่ไปเลย ทริปนี้มากันสองคนนะคะ จะขับรถออกมาไม่ไกลจากบ้านนะคะ พอดีวันนี้เขาหยุดเรียน ก็เลยมากันสองคน โชคดีมากปกติคือวัดนี้ค่ะ ถ้าวันหยุดนะคะตะเลิกหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่คือ แทบขึ้นไม่ได้เลยนะคะ คนยาเยอะมากแล้วเขาต่อคิวขึ้นรถเพราะว่าเขาให้จอดรถไว้เลยไว้ตรงตรงชายอ่าตรงตีนเขาอะค่ะ แล้วก็เขาจะมีรถ โดยสารของเขาขึ้นมา ต่อคิวแบบไม่ไหวเลย วันนี้ก็เลยเอออาถืออาศัยมาโชคดีไม่ค่อยมีคนค่ะ ก็เดินกันสะดวกหน่อย นี่ค่ะเด็กก็จะถูกใจมากเลย ตรงนี้มีน้ำตกด้วย ว้าว ที่นี่เขาทำสวยมากนะคะ จัดสวนทำอะไรสวยหมดเลย แบบตกที่นี่เขาลงทุนเยอะมาก แล้วก็ทำสวยมาก เดินเดินเดินแล้วก็เดินเดินเดิน
แล้ว
ครับ
ยังไงอ่ะ
โอเค นี่นะคะ ตรงนี้เป็นพระนอนองค์ใหญ่เลยนะคะ ระวังรถลูก วิ่งมาวิ่งเข้ามา คือร่มรื่นมากเลยค่ะ แข็งแรงมากเลย กระโดดสูงมาก
ดีนะ ที่เจ้าขุนลากมาตรงนี้
<laughs> ดีนะที่ขุนแข็งแรง
เราก็จะถึงแล้ว
โอ้โห สวยมาก
จะไปดูพญานาค
มันจะมีฝั่งที่ว่ามองเห็นวิวเมืองด้วย จุดชมวิวถึงแล้ว เมื่อก่อนอ่ะ ตอนมาตรงนี้ยังทำไม่เสร็จ คือเขายังก่อสร้างอยู่เลย โอ้ยตอนนี้แบบหลายปีแล้วเนาะตั้งแต่เจ้าขุน เจ้าขุนยังไม่ท้องมั้งที่มาเจ้าขุนสามขวบจะสี่ขวบแล้วเนี่ยไม่ได้มานานมาก ปวดฉี่นะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปห้องน้ำกัน นี่ไงห้องน้ำเจอแล้วนี่ทางขึ้นตรงนี้
สวยมากดอกไม้
ช่วยช่วยมากไหม
สวย
ชอบไหม ขึ้นบันไดไปข้างบนนะคะ ข้างบนจะเป็นจุดชมวิว เกาะบันไดไปด้วย ค่อยๆเดินครับ สวยมาก บรรยากาศดีมาก โอเค นี่เป็นจุดชมวิวนะคะ ทางนี้ลูก นี่ไง ดูวิวเลย โอ้โห ดีมาก
ไหนมายังนอก
พญานาคอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ย
อยู่ตรงนู้น
จะไปอ่ะ
เดี๋ยวพาไปอะไป ถ่ายรูปก่อน มาทางนี้ ทางนี้ลูกทางนี้
เฮ้ยอะไรนะแม่แม่ดูตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นจุดนั่งพักนะคะ จุดชมวิวนะคะ เขามองไปก็จะเป็นวิวเมือง
เฮ้ยพญานาคจริงด้วย
เห็นไหมโอ้สวยมาก มีเด็กบอกว่าให้ถ่ายรูปนะคะ นี่มีน้ำตกด้วย
แม่อยากไป ไปทางลงแม่
สวย นี่แบบนี้ต้องมาแบบ พาผู้ใหญ่มานะ มีรถเขามีรถเข็นให้ด้วยนะ ข้างหน้ามีรถเข็นยืมได้ แล้วก็ถ้าพาคนเฒ่าคนแก่มา ก็พาเขามานะ คนเฒ่าคนแก่น่าจะชอบแบบแนวแนวนี้นะ เดินไม่ไหวก็เข็นเอา สนุกเขาละ เจ้าขุนเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลย คืออยู่สกลมา อ่า ตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ย สาม สามขวบ จะแปดเดือนแล้ว เขาเพิ่งมาครั้งแรก ไม่เคยมา มาลูกมา คือแม่ปกติเป็นคนแบบไม่ชอบอากาศร้อนก็เลยไม่ค่อยมา ถ้าแบบอากาศหนาวมาได้ แต่วันนี้อากาศร้อนก็มา เพราะว่า เขาไม่เคยมา พาเขามา มา จูงมือลงบันได แล้วเราจะไปกันฝั่งนู่น สวยมาก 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 เดินบันไดลงไป
อยากตกบันไดแล้วสิ
นี่ค่ะมีทางเดินไปนู่น ทะลุไปได้หลายที่เลยไป นี่เราจะไปกัน ทางน้ำตกไปลูกปะ ต้องเดินดีๆระวังลื่นนะ พื้นมันจะเปียก เพราะมันจะมีน้ำน้ำมันจะชุ่มตลอดเวลา
มันเปียก
นี่ ยิ้มหวานให้มาม่าหน่อยสิ จะได้มีกำลังใจนะ ว้าว น้ำตกสวยมาก คุณมายืนแล้วลูก มาม่าจะถ่ายรูปให้ นี่มายืนตรงนี้เรา อ่ะยืนหันมายิ้มหันมายิ้มเดี๋ยวตกน้ำ โอ้ยไม่ต้องไป ยืนตรงนี้ เออ ยืนตรงนี้ไม่ต้องเดินไป โอเค นี่เลยนะคะ กว่าจะได้รูปแต่ละรูปนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าเหนื่อยเอาการนะคะ เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยค่ะ แต่ก็พอได้รูปอยู่นะคะ นะคะ นี่ขึ้นบันไดมาเนาะ ก็จะเจอเหมือนน่าจะเป็นรูป แกะที่แกะบนหิน นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหางมังกรหรือพญานาคอะ เมื่อกี้เราบอกว่าเป็น เป็นพญานาคแหละเนาะ หางพญานาค มีเด็กแบบตื่นเต้นมากเพราะเขาชอบพญานาคมาก มีเด็กตื่นเต้นมากเลยขุนตื่นเต้นเหรอลูก
เฮ้ยตรงนี้ด้วย
แต่ร่มรื่นมาก แต่ว่าก็ร้อนนะเพราะอากาศร้อน ถ้ามาแบบหน้าหนาวนี่คือดีสุดๆเลย มาลูกมา โอเค เราจะไปตรงหัวนะคะ หัวพญานาค ไปเดินไปเลย วันนี้เจ้าขุนใส่ชุดพื้นเมืองนะคะ สั่งมาทางเน็ตนะ ไม่รู้พื้นเมืองเหนือหรือเปล่า
ต้องมาจาก
หรือพื้นเมืองทางไหน แต่สวยดี ขุม เพราะอากาศแบบนี้ต้องใส่เสื้อผ้าประมาณนี้ เด็กชอบ ขึ้นบันไดมา แล้วเจอตรงนี้ที่เขาจะหย่อนเหรียญกันนะคะ ถ้ามีเหรียญก็โยนให้ให้ลงบาตรเลือก ไปใส่รองเท้าเลยลูก ร้อน ใส่รองเท้าเลย มันร้อนลูก <laughs> เออไม่ค่ะ ชอบไหม ชอบไหม ไปถ่ายไปถ่ายนะรองเท้าแห้งนะลูก นี่นะคะ เดี๋ยวจะรองเท้าเปียกน้ำตัวเองก็ไม่ยอมใส่เลย ตกบันได สวยมาก ข้างหลังก็เป็นวิวเมืองนะคะ สวยมากเลย มีพื้นที่นะคะ ตรงนี้เด็กก็ได้ที่วิ่งเล่นแล้วนะคะ ร่มรื่นด้วย
ตอนนี้เย็นสบาย
อันนี้เรานั่งอยู่ นี่นะคะ มันจะเป็นเหมือนศาลา
ตอนนี้เย็นสบายอ่ะ
อันหนึ่งซึ่งสวยแล้วก็เย็นสบายด้วย คือร้อนมากเลยนะคะ วันนี้อากาศร้อนไหมครับ
ร้อน
ร้อนมากไหมครับ
ร้อนเย็นมาก
ร้อนเย็นมาก อันนี้กินน้ำครับ กินน้ำเลยครับ น้ำขวดหนึ่งจะหมดแล้วนะครับ
ไหนอ่ะ
นี่ไงน้ำในนี้จะหมดแล้วนะครับ ขวดหนึ่ง ก็จะกลับแล้วนะคะ พอดีเมื่อกี้ไปนั่งเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ร้อนมากเหนื่อยมาก
จะไม่เดินไปอ่ะแม่
โอเคเดินสิลูก นี่นะ
ต้องให้รถมารับพี่
เดี๋ยวรถก็ไปขึ้นรถไงลูก เด็กขี้เกียจเดินบอกให้รถมารับทำไมต้องเดิน
ไปหารถพี่
นี่ไปยืนถ่ายกับผ้าสีสีตรงนี้หน่อยลูกสวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ เขาจะให้เราเขียนชื่อแปะเอาไว้ คุณมาเร็ว นี่มาเขียนชื่อแปะตรงนี้ก่อนเร็ว มานี่มา นี่นะคะ เราก็แอบเขียนเอาไว้ได้แล้วนะคะ ใครพูดไม่ฟัง
คนเลือดฟังก็ได้
เออ ใครพูดไม่ฟัง มาม่าบอกว่าให้รอก่อน เออ ถ้าหกล้มมานะ มาม่าไม่วิ่งไปเข้าไปช่วยนะ นั่นนั่นนั่นขาเกือบงอ ไม่มีแรง <laughs> เดินเยอะ ว้าว ไปไหนน่ะ มันเป็นห้องน้ำลูกขึ้นมานี่ <laughs> ห้องน้ำขึ้นมาเร็ว
มันมีรถอยู่นะ
มาห้องน้ำนั่นเป็นห้องน้ำปะ เราเอารถขึ้นมาไม่ได้ครับ เราต้องจอดรถไว้ข้างล่างครับ เด็กไม่อยากเดิน เด็กถามว่าทำไมรถไม่ขึ้นมารับเรา ต้องเรียนรู้กัน ลำบากบ้าง ทริปเที่ยววัดถ้ำผาแด่นกัน นี่ค่ะ เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
ร้อนไหมครับ
ร้อนร้อนอีก
ร้อน เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันทริปวันนี้เรายังไม่จบนะคะ วันนี้เรายังไม่กลับบ้าน น่าจะกลับแบบเย็นๆเลย แต่ว่าเสร็จแล้วสำหรับถ้ำผาแด่นนะคะ ทริปแม่ลูกสองคน หมดแรงเลย หมดแรงเลย น้ำขวดหนึ่งหมดเลยเตรียมน้ำมา bye bye แล้ว bye bye วัดแล้วลูกหันไป bye bye แล้ว bye bye ด้วย bye bye
จบกันแล้วนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ จริงๆแล้วการเที่ยวกันกับลูกสองคนนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สนุกและตื่นเต้นดีนะคะ อาจจะวุ่นวายนิดนึงเพราะเราไม่มีคนช่วยนะคะ แต่ก็เป็นทริปที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกได้เป็นอย่างดีนะคะ ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กด กระดิ่งให้เจ้าขุนหน่อยนะคะ เจ้าขุนเพิ่งมาทำคลิปนะคะ แม่เพิ่งทำคลิปให้ขุนครับขอบคุณครับ